รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์นะครับวันนี้เนี่ยเราอยากจะแบ่งปันความรู้ว่าเรื่องของความสุข แล้วก็สำคัญยิ่งคือ เรามีภารกิจอยู่งานหนึ่งฮะสำคัญมาก ก็คือสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทย ซึ่งผมเป็นอุปนายกสมาคมและเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ จะมีการจัดประชุมใหญ่ครับวันที่ 27 เมษายน 2555 ครับที่มิราเคิลแกรนด์ที่กรุงเทพมหานครนะครับในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับจะมีการประชุมใหญ่มีการสัมมนา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับและในวันนั้นนะครับเราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญของประเทศไทยเราหลากหลายเลยครับ แล้วงานเหล่านั้นเนี่ยนะครับเราจะมีการรวมตัวนักบริหารงานบุคคลนักฝึกอบรมของประเทศไทยเรา มาผลักดันมาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้ แล้วเราก็จะมีเรื่องของ Colorful Ocean Strategy นะครับซึ่งเราจะมุ่งเน้นเกี่ยวพันกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขตามกรอบของ AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับสถาบันแล้วก็สมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีการก่อตั้งมานานมากเลยครับปัจจุบันเนี่ยมีท่านนายกอาจนาเวสารัตน์ท่านเป็นนายกเก่งและเก่ง มากๆเลยของประเทศไทยของเรานะครับท่านเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมีความรอบรู้อย่างสูงยิ่งนะครับและสำคัญยิ่งเองท่านอาจารย์อาจนาเวสารัตน์ท่านก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลหลากหลายอาชีพครับแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์การต่างๆของทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็องค์การมหาชนครับในงานดังกล่าววันนั้นเนี่ยนะครับทุกท่านที่จะเข้ามาเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเรามีการผลักดันบทบาทต่างๆหลากหลาย แล้วเราเชิญวิทยากรมามากมายเลยครับแล้วก็วิทยากรเหล่านั้นเนี่ยเป็นต้นทุนมนุษย์เป็นรูปแบบทุนมนุษย์แล้วก็สามารถเสริมสร้างสังคมระดับประเทศได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดผมเอ่ยชื่อนะครับท่านวิทยากรแต่ท่านคงไม่พลาดแน่นอนครับแต่ผมจะอุบไว้ก่อนเพื่อที่จะไปแบ่งปันความรู้ผ่านรายการเก่งยกกำลังสามกับรายการสถานีทุนมนุษย์ครับแล้วนะครับรูปแบบงานในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นงานที่สำคัญแล้วก็เป็นงานที่มีบทบาทมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของ AEC หรือประชาคมอาเซียน เราจะพยายามถอดบทเรียนเรียนรู้ว่าในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ในแง่ของการพัฒนาฝึกอบรม แล้วก็ในแง่ของการบริหารจัดการด้านงานบุคคลนะฮะแล้วก็สำคัญยิ่งคือเราจะมีกรอบของ AEC คือประชาคมอาเซียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ผมเชื่อว่างานนี้ทุกท่านคงไม่พลาดครับแล้วสำคัญยิ่งนะขณะนี้ที่ผมนั่งอยู่มีนกตัวหนึ่งตกมาพอดีครับอันนี้เขาเรียกว่านกเขาไม่นกเหลาครับแต่ผมดูแล้วว่ากำลังอ่อนอยู่พอดีฮะเราก็อาจจะเปรียบเทียบว่าลักษณะของนกซึ่งกำลังอ่อนเยาว์เนี่ยนะครับเราจะมองว่าเหมือนกับเด็กๆนะครับเป็นเยาวชนส่วนหนึ่ง แล้วก็เรามองว่านกเนี่ยคืออิสรภาพนะครับและผมคิดว่าจะเอาไปเลี้ยงครับแล้วจะดูนะครับว่าโตขึ้นมาแล้วเขาจะเป็นนกประเภทไหนอย่างไรนะครับแต่ช่วงนี้นะครับผมเห็นบุตรของผมกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับและถือว่าเป็นการฝึกปรือตัวเองเพื่อที่จะแบ่งปัน แล้วก็สร้างความเข้มแข็งกับร่างกายของตัวเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมขอพักสักครู่หนึ่งแล้วเราไปดูน้องไข่มุกนะครับว่าเขาว่ายน้ำกันอย่างไรครับแล้วก็สำคัญยิ่งนะครับต้องขอขอบคุณนะครับมือกล้องชั้นนำของประเทศไทยครับคุณป้าหนึ่งครับที่ให้โอกาสและก็ให้เกียรติในการถ่ายทำในครั้งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ